ไงหนูหอมจริงๆเลย หืม ขิง หืมแม่คนไม่สิแม่แมว หืม ยังไง อายุประมาณก็สี่ห้าปีละ อืม แมวบ้านหลังนี้ก็สี่ห้าปีแล้วเนี่ยอืมใช่ไหมหนู นี่ เขาจับหน่อยเขาจับหน่อยสิอืม เขาจับมือเขาจับเขาจับขาเขาจับขาหน่อย เอาละ เอ๊ะทีเกาคอนี่ให้เกาชนะยายแก่หืม คนทำไมแมวแก่ทำไมพวกแมวแก่ชอบให้เกาคออยู่เรื่อยเลยหนิง อืมน่าฟินสุดๆไปเลยไม่ใช่เหรอ
A few moments later.
ถ้าจะนอนหลับทั้งวันแล้วก็นะ อีขิงเอ้ย เอาละ นี่หาอีกอืม